โกรธนานไปแล้วหรือเธอจะมีรักใหม่ ดีกันอีกครั้งได้ไหมฉันขอโทษ รักเธอเป็นวันสุดท้ายได้ไหม เจ็บปวดที่เราไว้ใจ ยอมทนเหนื่อยใจเรื่อยมา อยากจบปัญหาแล้วไปจากกันทุกคนมา ขอให้ ทิ้งกันอย่างนี้ ตัดใจให้จบ อยากอยู่ยังเป็นห่วงกัน ส่วนฉันคนนี้ ก็คงเศร้าใจไม่นาน อย่าทำสงสารแรงนี้ให้ฉันตายไปไปไป ขอให้ที ทิ้งกันอย่างนี้ ตัดใจให้จบ อยากอยู่อย่างดีมากดีมากมาได้แล้วได้แล้ว ส่วนฉันคนนี้ ก็คงเศร้าใจไม่นาน อย่าทำสงสารแรงนี้ให้ฉันตายใจ ตัวเธอคงพอใจที่เลิกลา รักเราเก่าไปหัวใจของฉันและเธอคงชินและชา แต่วันนี้ไม่มีน้ำตา รักเราจบเองเหมือนเพลงที่มันหวานหวานตามกาลเวลา ที่รักสองเรากลับมาก็คงป่วยกันทุกคน ปวดใจ ความรักไม่คืนกลับมา อยู่ไปก็เสียเวลา ไม่ต้องทนไปเพื่อใคร หากฝืนก็มีแต่ทำร้ายใจ ต่างคนก็มีคนใหม่ พอเธอพอจากนี้มีคนละเส้นทาง พอเธอพอจากนี้มีคนละเส้นทาง จริงๆอยากจะไปต่อนะ แต่เมื่อกี้ว่าขึ้นท่อนเมื่อกี้มาน้องร้องหูยเลยอ่ะหูยอ่ะหูยแทนคำไปล้านคำในหัวใจ หูยคำเดียวที่ผม
เขาจะไม่ได้คิดไงว่าเราจะร้องได้
ผมอยากจะเปลี่ยนเป็นดาวหางฮัลเลย์ทันทีครับ รู้สึกว่าเขาหูยมาอย่างเงี้ย หูยเนี่ย เขาว่าหูยนี่เจ็บปวดเหมือนกันนะบางทีแล้ว
เขาหุยก็ดีกว่าหืยอ่ะหืยหืย
อะไร หรือหีอะไรเงี้ย
เอออย่างเงี้ยไม่ใช่ไม่ใช่อีอะไรเงี้ยไม่ได้เลยหืยหุยเนี่ยไม่แน่ตีได้สองความหมายหุย
ใช่อาจจะดีก็ได้
หุย อะไรเงี้ย
หุยพี่เขาต้องอย่างนี้เลยเหรอ
เออ
ต้องมีเหตุผลในการหุยใช่ไหมล่ะ
ใช่
เธออาจมีร้อยเหตุผลที่เธอจะหุย แต่ฉันมีเพียงเหตุผลเดียวจะให้เธออยู่ ก็ฟังเสียงหัวใจของฉัน แล้วเธออาจจะรู้ เหตุผลเดียวที่อยู่ก็คือรักเธอ เหตุผลที่ฉันอยู่ก็คือ เพราะว่าโลกแห่งความฝันมันเราจะทำอะไรก็ได้ครับพี่โก้ครับ
ใช่ครับผม
เราสามารถดึงมือคนที่เขาไม่ได้รักเรามาอยู่ในอ้อมกอดเราได้
ลองดูสิ
ในโลกความจริงไม่ได้นะในโลกความจริงอาจจะไม่ได้มือมาอาจจะเป็นอย่างอื่นแทนนะครับผม
เอาดิ
เพราะฉะนั้น พี่บอลพี่เมเกอร์เลยบอกว่า อยากหลับตาอยู่อย่างนั้นทำอยู่อย่างนั้น
ช่วยถือพี่หน่อยนะมองไม่เห็นเลย
ทำถึงเธอนั้นโอ้ย ได้ครับเพราะว่าความจริง
โอ้ ต้องไป
ไม่มีทางมีหน้าที่ครับ
ไปอ่านให้พี่หน่อยก็ได้
ไม่เราได้รักกันโอ้ ทำได้แค่นั้นทำได้แค่นี้ทำได้เพียงแค่ฝัน ต้องบอกตัวเองทุกวัน ไม่มีทางที่ฝันมันจะเป็นจริงท่านเจ้าของรถทะเบียนอะไรครับไม่ใช่
โอเคโอเค รู้แล้วรู้แล้ว เราจะขอพูดลอยๆครับพูดลอยๆเพราะว่า
โอ้โหได้ครับ
วันนี้ต้องขอบคุณน้องโอมมากๆนะครับมือยำมือยำมือยำ
นี่ครับนี่ครับครับพี่โอครับโอ้โหมือยำ พวกเราก็สั่งกันคนละยำสองยำนะ
ส้มตำอาหารอีสานนี่คนนี้สุดๆนะฮะ
โอ้โหครับผม แซ่บจริงครับนี่ต้นนี้สั่งส้มตำมา3
แซ่บ
จานครับผม
ครับผมทำไมฮะ
โขกหมดครับผม
อ๋อครับผม
โอ้ส่งมาเร็วด้วยผมจะไปทางไหนดี
เจอเธอไม่รู้ จิตใจมันสับสน และเธอจะ รู้ตัวบ้างไหม ว่าเธอคือเหตุผล ที่ทำให้ฉัน ต้องกระวนกระวายในคืนนี้ อยากจะบอกเธอว่ารักแต่มันคงจะเร็วไปเธอคงไม่เข้าใจ ในสิ่งที่ฉันมี ตอนนี้ที่เป็นทุกข์ก็เพราะคงเฝ้าแต่คิดถึงเธอแต่วันที่ได้เจอ เธอก็ ตุผลที่ฉันต้องเป็นอย่างนี้ แค่รอยยิ้มของเธอ ความอ่อนหวานของเธอ มันมีมากเกินทนไว้ฉันไม่อาจต้านทานความรู้สึกข้างใน ที่ฉันนั้นมีมากเกินจะเก็บไว้
อีกวันที่ต้องเจอจะร้ายหรือว่าจะดีไม่รู้ ฉันต้องพบกับสิ่งใด แค่เพียงได้รู้ ว่าเธอนั้นคนหนึ่งที่ยังจะรักและเข้าใจ แค่เพียงได้รู้ ว่าเธอนั้นคนหนึ่งที่ดีกับฉัน มันอุ่นใจ ก็เพราะเธอ ว่าเธอนั้นคนหนึ่งที่ยังจะรักและเข้าใจ แค่เพียงได้รู้ ว่าเธอนั้นคนหนึ่งที่ดีกับฉัน มันอุ่นใจ ก็เพราะเธอ โปรดเดินไปจากฉันจงทิ้งฝันที่มีไม่รักดี วันวันนี้โปรดอย่ามองกลับมา อย่าฝังฉันไว้ในหัวใจ และคงไม่นานเท่าไร เธอจะเจอคนที่ดี อย่ารอแค่นานกับวันที่เธอกลับมา จะทรมานถ้าเธอจะคิดกลับมา ลืมคนคนนี้ลงไปเสียทีทุกอย่าง อย่าค้างคา อย่าเสียดาย ได้โปรดเดินไปจากฉัน จงทิ้งฝันที่มีให้รักดี คนคนนี้ โปรดอย่ามองกับรัก อย่าฟังฉันไว้ในหัวใจ และคงไม่นานเท่าไหร่ เธอจะเจอคนที่ดี คนที่ดี
รู้จะมีเหตุผลอะไรสักอย่าง ที่ทำให้เธอไม่คิดจะอยู่กับฉัน อาจเป็นเพราะเธอแค่เหงาใจ ในวันที่เราพบกัน เธอแค่มีความสุข แต่ว่าเธอไม่ได้รักใครแต่ฉัน รักเธอไปแล้วทั้งใจ ฉันรู้ว่าเธอต้องไป แต่อยากจะขอร้องเธออีกครั้งโปรดรักฉันได้สักทีนะ จะไม่ทำให้เธอเสียใจ รู้ฉันสู้เขาไม่ไหว เจ็บใครที่เธอมีแต่เลือกฉันด้วยฉันได้ไหม ฉันจะดูแลเธอให้ดีโปรดถามใจเธอที เพราะทั้งใจฉันมันยังมี แค่เธอ รู้ว่าระหว่างเรานั้นมีบางอย่าง ฉันรู้ว่าเธอก็ยังมีฉัน รู้ทุกครั้งที่มองเรายังทำให้ใจของเธอสั่น ทุกอย่างที่ผ่านมานั้นมันคือเรื่องจริง ฉัน รั รักเธอไม่รักเธอ รู้ฉันรู้ว่าเธอ แต่อยากจะ ใจ โปรดรักฉันรักฉันเธอนะ จะไม่ทำให้เธอเสียใจ เพราะฉันสู้เขาไม่ไหว จะทุกครั้งที่เธอมีแต่เลือกฉันเลือกฉันได้ไหม ที่จะดูแลเธอดีโปรดถามใจเธออีกที เพราะหัวใจฉันมันมี แค่เธอ แต่ตอนนี้ยังมีเวลา ฉันจะหาเหตุผลดีๆมาฉุดรั้งเธอตอนนี้แต่ก็รู้ดีไม่มีวัน ต่อให้ฉัน จะรักเธอมากเท่าไร รู้ว่าเธอคงจะไม่สนใจ แต่ยังฟังไปแต่ยังหวังเอาไว้ข้างในจิตใจว่าสักวันเธอจะมีฉัน แต่ก็รู้เป็นไปไม่ได้ ก็จะคิดว่าฉันไม่ใช่ แต่ก็ไม่เป็นไรตั้งแต่ที่ฉัน
ไม่เธอรู้ว่าในสามคนเนี้ยเธอเป็นคนสวย
ฉันก็รู้เรื่องกับฟัง ฉันเข้าใจ แต่ทำไมมันถึงบั่นทอนฉันเรื่อยไป เธอกันเหนื่อยฉันก็เหนื่อยหัวใจหมดแรงไป ก็เท่านั้น ก่อนที่มันจะสาย เกินไปกว่านี้ ไม่เอาอีกแล้ว เราไม่ทะเลาะกันได้ไหม เมื่อต่างคนก็รักและต่างคนก็หวงแล้วเราจะเถียงกันเพื่อใคร เมื่อผลสุดท้าย ก็ดีและต้องเสียใจกันไป เมื่อมันไม่ไปไหน ทำไมต้องทนทุกข์ให้เราได้รักกันดีกว่า ว่าอันนี้เกินคาดมากขอบคุณนะน่ารักมากๆนะครับศิลปินทุกคนขอบคุณมากๆขอบคุณขอเสียงตบมือให้เอกสุรเชษฐ์หน่อยเลยแล้วก็น้องภาษาด้วยแล้วก็จอแกงด้วยนะโอ้ น่ารักมากๆแล้วก็เพื่อนของผมที่น่ารักนะมาจากอยุธยากลับไปแล้วขอเสียงตบมือให้เขาหน่อยได้ไหมเขาไม่อยู่ไม่เป็นไรพี่ชัดนะพี่ชัดนะเราถ่ายกล้องถ่ายรูปไปแล้วนะโอเคนะแล้วก็หนุ่มอารมณ์ดีหนุ่มอารมณ์ดีคนนี้แอนอีโมชั่นไทยเกิดจากคนงาม อ่ะนะฮะแล้วเดี๋ยวต่อไปน่าจะมีเวียนว่ายมาเรื่อยๆนะวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะฮะวันนี้น้องๆเนี่ยแก๊งนี้นะขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณน้องเมย์นะทำทุกอย่างเลยนะครับ <laughs> แล้วก็ทางด้านนู้นด้วยขอบคุณนะครับนี่ขอบคุณมาก แน่ นะร้องได้ทุกเพลงเลยนะฮะแล้วก็น้องโบ๊ทแล้วก็เพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณนะฮะแล้วก็ทีมงานของเราทุกคนนะพี่เอขอบคุณมากวันนี้พี่เอมาช่วยผมในครัวด้วยนะขอบคุณมากนะจิมมี่จอยคนนั้น อยู่ตั้งแต่ตี 4ยังไม่ได้นอนเลยนะฮะโอ้โห นะฮะ ตื่นตั้งแต่ตี 4นะฮะแล้วก็น้องโอมน้องโอมนะนี่น้องโอมมือยำมือยำ <laughs> ขอดูมือหน่อยฮะมือยำเป็นไงฮะมือยำเป็นอย่างนี้นะฮะนี่ แล้วก็ด้านหลังก็น้องโอมเหมือนกันนะนี่ น้องโอมนะครับ <laughs> ขอบคุณนะแล้วก็เพื่อนน้องโอมด้วยนะขอบคุณมากๆด้วยนะครับผมขอบคุณสำหรับดอกไม้นะเดี๋ยวพี่ไปเก็บเข้ามาด้วย แล้วก็น้องเอิร์ธนะน้องเอิร์ธนะขอบคุณด้วยนะ นะสาวสวยทางด้านโน้นด้านโน้นด้านหลังนะฮะ โอเค เอาล่ะ ก็มีแต่ใจให้ไปไม่คิดอะไรแค่อยากให้เธอเข้าใจและลองรักดูและฉันจะทำให้รู้ ว่ารักเธอมากเท่าไร ให้เธอหมดเลยทั้งใจไม่หวังอะไรเพราะรู้ว่าเธอคือคนที่รอมานานที่สวยและดี กว่าใครคนไหนที่เธอ At first I was afraid, I was petrified. I kept thinking I could never live without you by my side. But then I spent so many nights just singing down the rock. I was wrong, and I learned how to get along, and so you're back from outer space. I just stood and then here because I look upon your face. I should have said just to be long. I would have made believe the keys if I had no to be back to follow me. Go on now, go. Walk out the door. Just turn around now. You're not welcome anymore. Hey, but you're the one who tried to
You think I live down and die I will survive. As long as I know how to love, I know I stay alive. I got all my life to live. I got all my love to give. I will survive. I will survive. เพลงนี้เพื่อคุณเลยนะ โอเค ขอบคุณมากๆขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ เอาละฮะอยู่กับเราตรงนี้นะ เดี๋ยวเปิดเพลงให้ฟังนะครับ น่ารักมาก สุดๆสุดๆ